โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ Anime-HIME ช่วง Data Character Toaru Series กันนะครับผม โอเคเนาะ เราไปกันดั้มแล้วเราก็ต้องวกกลับมาทางนี้บ้างนะครับผม วันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับผม แต่ก็คิดว่าเป็นตัวละครที่หลายคนไม่รู้จักด้วยนะครับผม ก็คือตัวของ Ureapaddy Exica ครับผม Ureapaddy เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวละครที่ไปปรากฏตัวอยู่ใน Toaru เวอร์ชันเกมนะครับผม เป็นเกม พี เอส พี นั่นเองครับผม ซึ่งเป็นตัวละครที่สำคัญมากตัวหนึ่งเลย แต่ไม่น่าจะมาปรากฏตัวอยู่ในซีรีส์หลักแล้วนะครับผม มันสำคัญถึงขนาดไหนก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับผม ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่สามารถใช้อาวุธของเทพเจ้าได้นะครับผม ซึ่งถือว่าเป็นของที่ร้ายกาจมากเลย เพราะว่าในจักรวาลของ Toaru Series เนี่ยมันมีการใช้อาวุธเทพเจ้าอยู่ก็จริงนะครับผม แต่ว่าอาวุธเทพเจ้าเหล่านั้นเป็นของปลอมทั้งหมดครับผม เป็นของปลอมทั้งหมดเลย แต่ว่าตัวของยูเรียเนี่ยเป็นตัวที่สามารถใช้อาวุธเทพเจ้าของจริงได้นะครับผม เฮ้ยมันจะโกงไปไหมเราก็ต้องขอหยิบยกตัวอย่างขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับผม อาวุธเทพเจ้าที่ไปปรากฏตัวอยู่ในเนื้อเรื่องก็มีแล้วนะครับผม ตัวแรกเลยก็คือตัวของเอซารีครับผม ตอนที่ปลอมตัวเป็นอุนาบาระมิสกิไอ้กริดดาบที่มันถืออยู่นะครับผม ไอ้นั่นก็เป็นอาวุธของเทพเจ้านะครับ แต่ว่าเป็นของปลอมนั่นเองครับผม ต่อมาก็คือพวกกลุ่ม New Life กลุ่ม New Life เรารู้ว่าเฮ้ยมันเป็นอาวุธค้อนทอนะครับผม แต่ว่าครับผมก็เป็นของปลอมเช่นเดียวกัน ทำไมมันต้องเป็นของปลอมว่ามันไม่สร้างของจริงไปเลย เนื่องจากว่าการใช้อาวุธของเทพเจ้าแล้วเดิมทีคนทั่วไปไม่สามารถที่จะใช้การได้อยู่แล้วนะครับผม ถ้าจะใช้งานเนี่ยต้องมีข้อแลกเปลี่ยนเลย หรือไม่ก็พอใช้งานแล้วตายก็มีนะครับผมอ่ะมันไม่ใช่ว่าจะเป็นของที่คนทั่วไปสามารถใช้การได้ มันจึงจำเป็นจะต้องมีการสร้างของปลอมมาเพื่อทดแทนนั่นเองครับผม เราจึงไม่เห็นตัวละครใน Toaru Series เนี่ยใช้อุปกรณ์ของเทพเจ้าเลยนะครับผม ถึงแม้ว่าจะมีตัวละครที่ชื่อว่าทอก็ตาม แต่มันก็ไม่ได้ใช้ค้อนทอขึ้นมาจริงๆ หรือว่าพวกกลุ่ม New Light ที่ใช้พลังของเทพตำนานนอสเอง ก็ไม่สามารถที่จะนำอาวุธของเทพเหล่านั้นของจริงมาใช้การได้เช่นเดียวกันนะครับผม มันไม่ใช่ว่าจะใช้การได้ แต่ตัวละครยูเรียตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่พิเศษนะครับผมที่สามารถใช้ได้ แล้วสามารถใช้ได้มากกว่าหนึ่งชิ้นด้วยนะครับผม มากกว่าหนึ่งชิ้นครับผม เดิมทีแค่ชิ้นเดียวเนี่ยจะตายหงตายห่ากันให้ได้อยู่แล้วนะครับ แต่เธอใช้ได้มากกว่าหนึ่งนะครับผม โดยตัวของเธอนะครับผมจะใช้อาวุธที่เรียกว่าแอสตราครับผม โดยจะเป็นอาวุธที่มาจากเทพเจ้า ซึ่งจะเป็นเทพเจ้าตามตำนานฮินดูนั่นเองครับผม เธอสามารถใช้อาวุธของเทพเจ้าตามตำนานฮินดูได้ ยกตัวอย่างเช่นพระศิวะเป็นต้นนั่นเอง ก็ถือว่าพอรู้ความสามารถของเธอคร่าวๆแล้วนะครับผม เรามาพูดถึงเนื้อเรื่องของเธอกันดีกว่า Ureapaddy เนี่ยเธอเป็นคนขององค์กรเวทมนต์องค์กรหนึ่งนะครับผม ซึ่งองค์กรที่เธอสังกัดอยู่นั้นเกี่ยวข้องกันกับองค์กรเมจิกคาบาวหรือว่าองค์กรเวทมนต์ขนาดใหญ่ด้วยนะครับผม ซึ่งเธอได้สังกัดอยู่ในองค์กรที่ว่านี้พร้อมกันกับน้องสาวของเธอนะครับผม ซึ่งประวัติของน้องสาวเธอเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับตัวเธอนะครับผม ก็แปลว่าตัวเธอและน้องสาวเนี่ยจะอยู่ในคลิปนี้พร้อมกันนะครับผม แต่ว่าพี่คงจะเอาชื่อขึ้นแค่ตัวของตัวเธอคนเดียว โอเค ตัวของเธอและน้องสาวนะครับผมได้สังกัดอยู่ในองค์กรที่ว่านี้ โดยองค์กรเวทมนต์ที่ว่านี้มีชื่อว่าประตูแห่งเทพเจ้าจากสวรรค์นั่นเองครับผมชื่อองค์กรมันจะอลังการงานสร้างไปไหน แต่ว่าตัวองค์กรเนี่ยไม่ได้อลังการงานสร้างอย่างที่เรารู้นะครับผม เนื่องจากว่าองค์กรนี้มีจำนวนสมาชิกอยู่ทั้งหมด ห้าสิบ คนด้วยกันนะครับผมองค์กรไม่ได้เยอะ องค์กรนี้เป็นองค์กรขนาดเล็กนะครับผมแต่ว่าเกี่ยวข้องกันกับเมจิคาบาลซึ่งเป็นองค์กรขนาดใหญ่ มันเป็นเพราะว่าอะไรกันมันเป็นเพราะว่าองค์กรนี้ทำการทดลองครับผมทำการทดลองที่ทำให้คนนั้นสามารถใช้อาวุธเทพเจ้าของจริงได้นั่นเอง ซึ่งเธอก็คือหนึ่งในหนูทดลองที่ว่านี้นั่นเองครับผม เธอและน้องสาวเป็นหนึ่งในหนูทดลองที่ทำการทดลองให้คนธรรมดาสามารถใช้อาวุธของเทพเจ้าได้นั่นเอง ไอการทดลองเนี่ยมันไม่ได้มีแค่พวกเมืองแห่งการศึกษานะครับผมที่ทำการทดลองต่างๆนานาแบบผิดกฎหมาย องค์กรเวทมนต์ก็มีเช่นเดียวกันก็คือองค์กรนี้นั่นเองครับผม โดยองค์กรนี้นะครับผมจะทำการทดลองโดยการใช้คนจำนวน สิบห้า คนนะครับผมมาทำการทดลองโดยจะทำการฆ่าคนทั้ง สิบห้า คนนั้นครับผมแล้วก็ให้เหลือแต่วิญญาณ ซึ่งนี่จะเป็นการยืนยันชัดเจนว่าในเนื้อเรื่องของ Toaru Series นะครับผมมีพวกภูตผีวิญญาณอยู่จริงนั่นเองครับผมโดยตัวของจำนวนวิญญาณคนทั้ง สิบห้า คนนี้จะถูกนำมาหลอมรวมกันให้กลายเป็นวิญญาณหนึ่งเดียวครับผมแล้วก็นำวิญญาณหนึ่งเดียวนั้นกลับมาใส่ร่างของคนหนึ่งคนนะครับผมในการทำแบบนี้นะครับผมมันไม่ได้สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปนะครับผมมันก็ไม่สำเร็จจนกระทั่งมาถึงรุ่นของเธอนั่นเองครับผมก็คือยูเลียเปดดี้นั่นเองเธอเป็นหนูทดลองที่ประสบความสำเร็จนะครับผมเพียงหนึ่งเดียวเลยแล้วหลังจากรุ่นของเธอก็จะกลายเป็นรุ่นของน้องสาวเธอต่อนั่นเองครับผมกลายเป็นว่าตัวเธอเนี่ยไม่อยากจะให้น้องสาวมารับชะตากรรมแบบนี้ด้วยนะครับผมเพราะการทดลองที่พี่ว่าไปเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ผิวเผินเล็กน้อยเท่านั้นเองถ้าเกิดว่าไปใส่จริงๆเนี่ยมันคงจะหนักหนาสาหัสกว่านี้นะครับผมแต่แน่คือมันเป็นการทดลองผิดกฎหมายอย่างแน่นอนมันไม่ได้มีเพียงแค่พวกวิทยาศาสตร์นะครับที่ทำพวกเวทมนต์ก็ทำเช่นเดียวกันนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะเนาะหลังจากทำการทดลองขั้นแรกเสร็จไปนะครับผมก็ต้องทำการทดสอบว่าสามารถใช้อาวุธของเทพเจ้าได้จริงหรือเปล่าซึ่งเธอสามารถใช้อาวุธเทพเจ้าได้จริงนะครับผมโดยเธอนั้นสามารถใช้อาวุธของเทพเจ้าเทพศิวะได้นะครับผมนั่นคือหนึ่งเลยซึ่งตัวของพระศิวะเนี่ยไม่ได้มีอาวุธอันเดียวถูกต้องไหมครับผมพระศิวะมีอาวุธหลายชิ้นมากนะครับผมซึ่งเธอสามารถใช้อาวุธทุกชิ้นของพระศิวะได้ครับผมถึงได้บอกว่าตัวเธอมีอาวุธในการใช้งานมากกว่าหนึ่งนั่นเองครับผมแล้วก็เธอยังสามารถใช้อาวุธของเทพองค์อื่นได้อีกด้วยนะครับผมว่าแต่เป็นอาวุธของเทพฮินดูก็ถือว่าโอเคครับผมยกตัวอย่างเช่นเทพอัคนีนั่นเองครับผมเทพอัคนีเป็นเทพแห่งไฟนะครับผมซึ่งเธอก็สามารถใช้พลังของเทพอัคนีได้ด้วยเหมือนกันเรียกได้ว่าการทดลองนี้ประสบความสำเร็จอย่างใหญ่หลวงเลยนะครับผมจึงทำให้องค์กรพวกนี้เนี่ยต้องการที่จะทำการทดลองต่อนะครับผมจะทำให้มีการผลิตคนจำนวนมากที่สามารถใช้อาวุธของเทพเจ้าขึ้นมาได้จริงๆแล้วหนึ่งในที่ว่านั้นก็คือน้องสาวของเธอครับผมก็คือตัวของซอยตี้ Exica นั่นเองแต่ว่าตัวของพี่สาวนะครับผมไม่ต้องการให้น้องสาวเนี่ยมารับชะตากรรมแบบเดียวกัน ดีไม่ดีเนี่ยการทดลองนี้อาจจะไม่ประสบความสำเร็จอีกก็ได้ แล้วถ้าเกิดว่าไม่ประสบความสำเร็จขึ้นมาน้องสาวของเธอก็จะเป็นรายต่อไปนะครับผมที่ต้องตายนั่นเอง หรือว่าถึงแม้ว่าจะประสบความสำเร็จก็จริง และจำนวนคน สิบห้า คนที่ว่านี้ใครจะเป็น base หลักล่ะครับผมเออไม่เหมือนกับตัวของ Ureapaddy นะครับผมที่กลายเป็น base หลักได้ในการทำการทดลองนี้ ซึ่งทำให้เธอเนี่ยไม่ตายนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าตัวของน้องสาวเนี่ยไม่ใช่ base หลักของการทดลอง ก็กลายเป็นว่าน้องสาวของเธอก็ตายฟรีเออคนที่ สิบห้า คนหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่น้องสาวของเธออีกต่อไปเช่นเดียวกัน แล้วไอ้องค์กรบ้านี่มันจะทำอาวุธร้ายแรงขนาดนี้ขึ้นมาทำซากอะไรวะ พวกนี้มีเป้าหมายนะครับผม องค์กรนี้เนี่ยมันมีเป้าหมายที่จะทำลายเมืองแห่งการศึกษาครับผม เพราะว่าองค์กรนี้เกลียดเมืองแห่งการศึกษานะครับผม การเกลียดของมันเนี่ยเป็นเหตุผลที่ไร้สาระมากเลยนะครับผม เราก็จะมาเล่าสู่กันฟัง องค์กรประตูเทพเจ้าจากสวรรค์นะครับผม องค์กรนี้เนี่ยเกลียดเมืองแห่งการศึกษา เนื่องจากว่าหลักการไม่ตรงกันครับผม หลักการขององค์กรนี้กับหลักการของเมืองการศึกษานั้นมันไม่ตรงกัน มันขัดแย้งกันนั่นเองครับผม เรียกว่าความเชื่อไม่ลงรอยกันนั่นแหละนะ ในส่วนของตัวเมืองแห่งการศึกษานะครับผม ในการทำการทดลองต่างๆนานาขึ้นมาใช่ป่ะ เช่นการออกกำลังกายก็ต้องออกกำลังกายแบบพอเหมาะพอควร การพักผ่อนก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ การกินอาหารก็ต้องกินอาหารให้เหมาะสม จะมีการคำนวณสิ่งต่างๆขึ้นมานะครับผม ให้มันดึงขีดศักยภาพของคนคนหนึ่งออกมาได้ แต่ว่าในตัวขององค์กรนี้ครับผม องค์กรนี้เนี่ยมันทำตรงกันข้ามกันหมดเลย เออก็คือการออกกำลังกายเนี่ยออกกำลังกายแบบพอเหมาะพอควรถูกต้องไหมในองค์กรนี้นะครับผมออกกำลังกายแบบให้ตายไปข้างหนึ่งเลย ต้องออกกำลังกายจนกระทั่งถึงขีดสุดของร่างกายตัวเอง การกินก็ต้องอดอาหาร การพักผ่อนก็ไม่ต้องมีนะครับผมคือหลักการมันตรงกันข้ามกันหมดเลย จะต้องดึงขีดจำกัดของคนคนนั้นออกมาจริงๆนะครับผมหลักการไม่ตรงกัน ความเชื่อไม่ตรงกัน จึงทำให้องค์กรนี้เนี่ยเกลียดเมืองแห่งการศึกษาครับผมต้องการที่จะทำลายเมืองแห่งการศึกษาขึ้นมา ก็เลยต้องมีการสร้างอาวุธร้ายแรงขึ้นมา ก็คือคนคนหนึ่งที่สามารถใช้อาวุธของเทพเจ้าได้นั่นเองครับผม มึงบ้าเหรอเนี่ย นี่มันเรียกว่ากำจัดคนเห็นต่างชัดๆเลยนี่หว่านะครับผมเขาเห็นต่างกันเนี่ย มึงก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาได้ปะวะ ไอ้นี่นี่คือมึงจะไปเสือกเรื่องเขาให้ได้นะครับผมในส่วนส่วนนี้ก็เลยเป็นเหตุผลขึ้นมา ก็ตามที่วิว่าแหละว่าองค์กรบ้าเนี่ยมันไร้สาระสิ้นดีเลยนะครับผมเขาแค่คิดเห็นไม่ตรงกัน มึงก็ยังอุตส่าห์ไปเผือกกับเขาโอเค ต่อกันเลยดีกว่าครับผม เนื่องจากว่าเหตุผลการไม่ลงรอยกันแบบนี้ องค์กรนี้ก็เลยต้องวางแผนในการทำลายเมืองแห่งการศึกษาขึ้นมานะครับผม โดยการใช้พลังของเทพฮินดูครับผม พลังที่ว่านี้เป็นตัวของเทพอัคนีนะครับผม ก็คือเทพอัคนีเนี่ยเป็นเทพไฟนะครับ โดยมีความสามารถของเทพอัคนีเป็นเบสหลัก ความสามารถของเทพอัคนีก็คือไฟที่ไม่สามารถดับได้นั่นเองครับผม เป็นไฟที่ไม่สามารถดับได้เว้ยเฮ้ย แล้วจะเอาไปเผาเมืองการศึกษาทั้งเมืองเลยนะครับผม โดยจะเป็นจะต้องวางวงเวทนะครับผมไว้รอบเมืองแห่งการศึกษาจุดสำคัญสำคัญต่างๆนะครับผม แล้วก็เผาทีเดียวให้หมดไปเลยนะครับผม นั่นคือแผนการของพวกนั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยเอาตรงป่ะ ถ้าจะทำลายเมืองการศึกษาจริงๆอ่ะใช้แค่ตัวของยูเลียเปดดี้คนเดียวก็เหลือเฟือแล้วนะครับผมเพราะว่าความสามารถของเธอเนี่ยมันคือระดับเทพแล้วนะครับผมเธอสามารถที่จะทำลายล้างโลกทั้งใบได้โดยการใช้พลังเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแต่ว่าครับผมไอ้พวกนี้เนี่ยไอ้พวกที่มันทำการทดลองนะครับมันไม่รู้ความสามารถที่แท้จริงของตัวยูเรียนะครับผมเออมันเลยไม่ได้วางแผนที่จะให้ยูเรียไปถล่มคนเดียวนะครับผมโดยจะเป็นการวางแผนที่ให้คนในองค์กรของตัวเองเนี่ยเข้าไปแทรกแซงในเมืองศึกษาแล้วก็วางวงเวทไว้เผานั่นเองครับผมในเหตุการณ์นี้เนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ที่ตรงกันกับเทศกาลไดฮัสเซครับผมเทศกาลไดฮัสเซเนี่ยตัวของสเตลแมกนุสก็ได้มีการพูดว่ามันมีการแทรกแซงเข้ามาในเมืองการศึกษาเป็นพวกกลุ่มเวทมนต์ถูกต้องไหมครับผมซึ่งในตัวเนื้อเรื่องเนี่ยเราเห็นเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นเองแต่แท้จริงแล้วเข้ามาเยอะมากเลยนะครับผมในเหตุการณ์เทศกาลไดฮัสเซซึ่งองค์กรนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับผมที่เข้ามาจึงทำให้สเตลและคามิโจเนี่ยจะเป็นจะต้องกำจัดไอ้พวกนี้ออกไปนะครับผมซึ่งในตัวเนื้อเรื่องของแอนิเมชันเนี่ยก็จะเห็นว่าไปสู้กับพวกนี้เหมือนกันนะครับผมแค่บางคนเท่านั้นเองแต่ว่าถ้าเอาตามเนื้อเรื่องของเกมด้วยเนี่ยก็คือไปต่อสู้แบบกวาดล้างเลยนะครับผมจนกระทั่งมาถึงตัวของซอยตี้หรือว่าน้องสาวของยูเรียนะครับผมซอยตี้เนี่ยได้ไปพบกับพวกคามิโจนะครับผมแล้วแน่นอนแพ้ตามระเบียบนะครับผมแล้วซอยตี้เนี่ยก็ต้องได้รู้เหตุผลว่าเฮ้ยทำไมถึงทำกันอย่างนี้นะครับผมเออมันฆ่าคนชัดๆเลยนี่หว่ากลายเป็นว่าซอยตี้ได้เข้าร่วมกับพวกคามิโจครับผมแล้วก็ไปอยู่ยังพี่สาวของตัวเองก็คือตัวของยูเรียนั่นเองครับผมโดยตัวของยูเรียเนี่ยแท้จริงแล้วครับผมไม่ได้จะทำตามแผนการของไอ้พวกองค์กรนี้ครับผมแต่เจ้าตัวมีแผนการของตัวเองอยู่แล้วต่างหากครับผมโดยตัวขององค์กรเนี่ยต้องการจะทำลายล้างเมืองการศึกษาถูกต้องไหมครับผมยูเรียเนี่ยใช้ประโยชน์จากองค์กรนี้ครับผมก็คือมันคือการที่นำคนเข้ามาในองค์กรใช่ป่ะปกติแล้วยูเรียจะไม่ได้เจอคนในองค์กรของตัวเองมากมายสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยคนในองค์กรนะครับผมต้องแทรกแซงเข้ามาในเมืองการศึกษาซึ่งคือการร่วมหัวร่วมหางเลยครับผมตัวเธอฆ่าคนในองค์กรของตัวเองเรียบวุฒเลยครับผมจึงทำให้ตัวของน้องสาวเธอไม่ได้รับการทดลองครับผมอ่ะในการที่จะทำให้น้องสาวนั้นสามารถใช้อาวุธของเทพเจ้าได้นั่นเองก็ฆ่าเรียบวุฒเลยไงน้องสาวกูรอดแน่นอนเว้ยเธอฆ่าคนในองค์กรทั้งหมดเท่าที่เธอจะสามารถหาได้นะครับผมแต่ว่าจำนวนคนในองค์กรมันมีห้าสิบคนนะครับผมเธอไม่ได้ฆ่าครบห้าสิบคนขนาดนั้นนะครับผมก็มีการฆ่าในส่วนที่เธอเจอเท่านั้นนะครับผมและองค์กรนี้เนี่ยก็เรียกว่าต้องหนีหัวซุ่มหัวซุมล่มสลายไปนะครับเพราะว่ากลุ่มเนเซซาริอุสเนี่ยก็ได้เข้ามาแทรกแซงด้วยก็คือตัวของสเตลแมกนุสนั่นเองครับผมก็ต้องมีการตามล่าเกิดขึ้นซึ่งตัวของเธอเนี่ยก็โอเคอย่างน้อยก็ฆ่าได้แล้วในระดับหนึ่งนะครับผมแล้วเธอก็ยังมีเป้าหมายอย่างอื่นอีกด้วยครับผมเป้าหมายอย่างอื่นของเธอที่ว่านี้ก็คือการเปิดเผยต่อคนทั้งโลกครับผมว่ามีเวทมนต์และวิทยาศาสตร์อยู่จริงครับผมถ้าเกิดว่าในฝั่งของวิทยาศาสตร์เนี่ยโอเคแหละเราก็รู้ว่ามีวิทยาศาสตร์แต่ไม่รู้ว่ามีเวทมนต์ถูกต้องไหมครับผมฝั่งเวทมนต์เองเนี่ยก็เหมือนกันนะครับผมไม่ใช่ว่าทุกคนจะรู้ว่ามีแต่เวทมนต์อย่างเดียวแต่ก็มีวิทยาศาสตร์อยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ตอนนี้เนี่ยตัวเธอต้องการที่จะเปิดเผยให้กับคนทั้งโลกรู้นะครับผมว่าวิทยาศาสตร์และเวทมนต์เนี่ยมีอยู่จริง แล้วก็มีเรื่องเลวร้ายอยู่จริงในการทดลองทั้งเวทมนต์และวิทยาศาสตร์ เธอต้องการให้ทุกอย่างนั้นกลับสู่แสงสว่างนั่นเองครับผมนอกเหนือจากความมืด เป็นการหยุดโศกนาฏกรรมในการทดลองสิ่งเลวร้ายต่างๆนั่นเองครับผมแล้วก็เพื่อเป็นการปกป้องน้องสาวของตัวเองที่อาจจะเป็นเหยื่อด้วยนั่นเองครับผมแต่ทว่าวิธีการของเธอเนี่ยมันค่อนข้างจะสุดโต่งไปหน่อยนึงนะครับผมก็คือเป็นการที่จะทำให้ฝั่งวิทยาศาสตร์และฝั่งเวทมนต์เนี่ยยอมจำนนต่อตัวเธอครับผมเธอจะต้องการโชว์แสงยานุภาพว่ากูใหญ่สุดนะเว้ยมึงต้องทำตามกูนะเว้ยนะครับผมระดับนั้นเลยโดยเธอจะใช้อาวุธเทพเจ้าครับผมโชว์สเกลต่อคนทั้งโลกไปเลยว่าอาวุธเนี้ยกูเหนือขนาดไหนนะครับผมซึ่งสเกลที่ว่านี้เนี่ยมีการพูดถึงว่ามันสามารถที่จะทำลายล้างโลกทั้งใบได้ในการใช้งานเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับผมมันก็เหมือนกับการที่ให้เทพเจ้ามาจุติบนโลกนั่นแหละโลกก็ระเบิดได้เลยอาวุธนี้ก็เช่นเดียวกันครับผมถ้าเกิดว่าใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพขึ้นมาเนี่ยในการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นสามารถทำลายล้างโลกทั้งใบได้เลยครับผมส่วนตัวของโทมะกูไม่รู้เรื่องนี้กูไปเผือกไว้ก่อนนะครับผมอ่ะก็ทำการต่อสู้กันกับตัวของยูเรียนะครับผมแน่นอนโทมะมันแพ้ครับผมแล้วโทมะมันก็มาชนะได้ด้วยการเล่นเรื่องน้องสาวครับผมแหมเล่นทีเผลอนี่หว่ามันเอาจุดอ่อนมาล่อเว้ยเฮ้ยทำให้ตัวของยูเรียแพ้โทมะไปนะครับผมเนื่องจากว่าโดนจุดอ่อนในส่วนนี้แล้วก็เป็นการโชว์สเกลของโทมะด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมว่าโทมะเนี่ยฉายาของมันไงผู้ชำระล้างพระเจ้าผู้ทำลายล้างปีศาจสามารถที่จะต่อสู้กับพลังของเทพเจ้าได้จริงๆโดยในครั้งนี้โทมะก็โชว์เลยว่ากูเนี่ยสู้กับเทพเจ้าได้จริงๆเว้ยอาวุธเทพเจ้ากูก็สู้ได้นะครับผมก็เป็นการโชว์ในส่วนนั้นถึงแม้ว่ามันจะเล่นทีเผลอกับจุดอ่อนก็ตามนะครับผมสู้ตรงๆมันก็แพ้ดิแหมมันก็เป็นเรื่องปกติของโทมะเนาะก่อนที่จะทำการสู้เนี่ยต้องมีการพูดคุยให้ไขว้เขวก่อนนะครับผมยกตัวอย่างเช่นตอนของอ่าอะไรนะชัดออร่าอ่าชัดออร่าซีเควนเซียก็มีการพูดให้ไขว้เขวก่อนแล้วก็ไปต่อยเลยนะครับผมก็คล้ายคลึงกันนั่นแหละกระจ่างเรื่องน้องสาวขึ้นมาทันทีว่าวิธีที่จะปกป้องน้องสาวเนี่ยไม่ต้องเล่นใหญ่เวอร์วังอลังการขนาดนั้นก็ได้นะครับผมจึงทำให้ฉากจบของตัวเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีอยู่สองรูปแบบด้วยกันนะครับผมซึ่งฉากจบเนื้อเรื่องหนึ่งก็คือเธอกับน้องสาวเนี่ยก็ได้หนีออกไปนะครับผมจากเหตุการณ์ครั้งนี้แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับผมและอีกฉากจบหนึ่งก็คือเธอและน้องสาวเนี่ยเข้าร่วมกันกับองค์กรเนเซซาริอุสนะครับผมแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขซึ่งสองฉากจบนี้เนี่ยมันมีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดว่าจะเอามาใส่ในเนื้อเรื่องหลักอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเธออยู่ในองค์กรเนเซซาริอุสจริงๆเนี่ยแปลว่าในอนาคตภายภาคหน้าเธออาจจะกลับมาก็ได้ครับผมแต่ถ้าเกิดว่าหนีไปเลยเนี่ยไม่น่าจะกลับมาได้นะครับผมก็อยู่ที่สองฉากจบนี้ว่าจะมีการนำมาใส่หรือเปล่าในเนื้อเรื่องหลักแต่คิดว่าคงไม่มีหรอกนะครับผมก็คงจะให้จบไปเพียงเท่านั้นเพราะมันเป็นเนื้อหาของฝั่งเกมอ่ะเนาะแต่ว่านะเนื้อหาของฝั่งเกมเนี่ยก็มีลุ้นเหมือนกันนะครับผมเนื่องจากว่าตัวของเมโกะอาริสาเองเนี่ยก็เป็นตัวละครที่เป็นเนื้อหาจากฝั่งเกมอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ถูกหยิบยกมาใส่ในฉบับของ The Movie ซึ่งก็คือเนื้อเรื่อง original นั่นเอง ส่วนเรื่องความสามารถของเธอก็ตามที่พี่ได้พูดไปนะครับผมว่าเธอเนี่ยเป็นผู้ใช้อาวุธเทพเจ้านะครับผมซึ่งก็ตามที่ว่าเลยอาวุธของพระศิวะก่อนเลยครับดอกแรกมีกี่ชิ้นครับใช้ได้หมดเลย ซึ่งก็สามารถไปดูได้เนาะว่าพระศิวะเขามีอาวุธอะไรบ้างและความสามารถอะไรบ้างก็ไปดูในส่วนนั้นเอาแล้วกันนะครับผมแต่ว่าจุดเด่นของเธอเนี่ยจะมีอยู่อันนึงครับผมก็คือบามาแอสตราอาวุธนี้ก็คือตัวของธนูครับผม โดยตัวของธนูชิ้นนี้เนี่ยสามารถที่จะโจมตีใส่ศัตรูนะครับผม โดยที่สามารถทะลุทุกสิ่งทุกอย่างได้เว้ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม แต่ระยะยิงจะอยู่ที่ ห้าสิบ เมตรเท่านั้น แต่ว่าครับผมความสามารถของอาวุธนี้เนี่ยมันสามารถที่จะทำลายล้างโลกได้นะครับผมถ้าเกิดว่ายิงเต็มกำลังขึ้นมาจริงๆไอ้ที่ว่า ห้าสิบ เมตรยิงทะลุเป้าหมายนี่คือไม่ได้ยิงเต็มกำลังนะครับผมแค่ระดับสกิดนิดเดียว <laughs> แต่ถ้าเกิดว่ายิงเต็มกำลังขึ้นมาจริงๆสามารถทำลายล้างโลกได้เลยนะครับผมนั่นคืออาวุธหลักของเธอ ส่วนอาวุธของพระศิวะเนี่ยเรียกว่าเป็นอาวุธรองซะมากกว่านะครับผมในส่วนของอาวุธหลักเนี่ยเธอสามารถที่จะใช้งานได้นะครับผมในรูปแบบที่ต้องตกอยู่ในสภาวะหนึ่งก่อนนะครับผมก็คือต้องมีดาวตกนะครับผมเป็นพื้นหลังนั่นเอง ถ้าเกิดว่ามีดาวตกเนี่ยเธอถึงจะสามารถใช้อาวุธชิ้นนี้ได้นะครับผมแล้วดาวตกที่ว่านี้เนี่ยยิ่งดาวตกมากเท่าไหร่นะครับผมเธอก็ยิ่งสามารถใช้อาวุธนี้ได้อย่างเต็มกำลังมากเท่านั้น ซึ่งก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าเธออยู่ในกรณีที่มีดาวตกทั่วทั้งโลกทั่วฟ้าขึ้นมาจริงๆเนี่ยกลายเป็นว่าเธอสามารถที่จะยิงอาวุธนี้ในการทำลายล้างโลกได้เลยนะครับผมเงื่อนไขมันค่อนข้างจะยากไปหน่อยอะเนาะในเรื่องที่ว่ามีดาวตกนะครับแต่ว่าเธอทำได้นะครับผมอาวุธชิ้นหนึ่งของพระศิวะเนี่ยสามารถสร้างดาวตกได้นะครับแต่ว่าจะเป็นดาวตกขนาดเล็กซะมากกว่า แต่ว่าการทำดาวตกขนาดใหญ่เนี่ยเธอต้องมีการเตรียมการครับผมซึ่งในตัวเนื้อเรื่องเธอก็มีการเตรียมการขึ้นมาจริงๆและเธอสามารถทำได้จริงๆนะเว้ยเฮ้ยแต่อย่างที่ว่าแหละเออถ้าเกิดทำลายล้างโลกขึ้นมาจริงๆก็ชิบหายเธอแค่ต้องการโชว์แสนยานุภาพของตัวอาวุธเท่านั้นเองแหละนะครับผมก็ไม่ได้ต้องการที่จะทำลายล้างโลกก็ทำสำเร็จอยู่นะแต่ว่าแผนการนี้ก็ต้องถูกหยุดยั้งไปด้วยคามิโจเหมือนเดิมนะครับผมแหมไม่งั้นเนี่ยวิทยาศาสตร์และเวทมนต์เนี่ยคงมาประจังหน้ากันไปแล้วนะครับผมแล้วโลกทั้งโลกก็คงรู้แล้วว่ามีทั้งสองอย่างนี้อยู่จริงๆ คามิโจมันเผือกอะนะช่วยไม่ได้ก็เลยกลายเป็นว่าก็ยังถูกเก็บเป็นความลับต่อไปอะเนาะอย่างที่ว่าตามไทม์ไลน์ของเนื้อเรื่องนี้นะครับผมว่าอยู่ในเทศกาลไดฮัสเซยังไม่มีการเปิดเผยสิ่งเหล่านี้นะครับผมโอเคตัวของเธอก็จะมีประวัติอยู่เท่านี้แหละนะเป็นหนึ่งในตัวละครที่โคตรเก่งอีกหนึ่งตัวเลยนะครับผมไปแพ้ทีเผลอแล้วก็แพ้พลังน้องสาวครับผมไอ้น้องสาวมันไปอยู่กับฝั่งคามิโจไงช่วยไม่ได้หรอกนะครับผมในส่วนส่วนนี้อะเนาะเออ และคามิโจเป็นพระเอกด้วยก็ช่วยไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันอนิเมะฮิเมะครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้าสวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。